พบกับคลิปใหม่ทุกวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตาม LINE @thaifranchise รวยกระจายแน่นอน รวม 7 แฟรนไชส์ชาไข่มุก 19 บาท ถูกและดีมีกำไร ยุคสมัยเปลี่ยนการตลาดก็เปลี่ยน จากเมื่อก่อนร้านชาราคา 25 บาท ถือว่าถูกและคุ้มค่า มาเดี๋ยวนี้แฟรนไชส์ชาไข่มุกก้าวกระโดด แข่งกันในด้านของราคา จนมีหลายแบรนด์ที่เป็นชาไข่มุกเริ่มต้น 19 บาท บางรายพ่วงจุดเด่นก็คือ ชาไข่มุกแบบบุฟเฟ่เรียกว่าเติมไข่มุกกันไม่อั้น ใครที่เป็นสาวกไข่มุกคงแฮปปี้กันน่าดู และเพื่อให้รู้ว่าแฟรนไชส์ชาไข่มุก 19 บาทที่ว่ามานี้มีที่ไหนอย่างไรกันบ้าง เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จึงรวบรวมมาให้เลือกกันถึง 7 แฟรนไชส์ชาไข่มุก 19 บาท ซึ่งแน่นอนว่ามีการขยายธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์ร่วมด้วย เพื่อให้คนที่สนใจได้นำไปลงทุนสร้างเป็นธุรกิจของตัวเองกันค่ะ 1. Marucha นอกจากราคาเริ่มต้น 19 บาทแล้ว จุดเด่นของ Marucha ยังดีไซน์โลโก้ให้เป็นแมวเหมียวน่ารัก โดยเมนูเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลายครบตามที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชานม ชาผลไม้ กาแฟ โกโก้ นอกจากนี้ Marucha ก็ยังขยันออกงานอีเวนต์ต่างๆ เป็นอย่างดีทำให้มีฐานลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น และยังเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกถึง 3 รูปแบบได้แก่ไซส์ S ไซส์ M และไซส์ L ซึ่งนอกจากอุปกรณ์การขายตามแพ็กเกจและวัตถุดิบพร้อมขายแล้ว ยังสอนทำเมนูต่างๆให้ครบถ้วน ซึ่งสามารถเลือกได้อีกว่าจะมาเรียนด้วยตัวเอง หรือจะให้แฟรนไชส์ไปสอนถึงที่สาขาเลยก็ได้ 2. Moma's Bubble Tea Bar ไปเริ่มกันที่แหล่งรวมวัยรุ่นย่านสยามสแควร์ ซึ่งที่นี่มีร้านชาไข่มุก 19 บาท จุดเด่นแน่นอนว่าต้องเป็นเครื่องดื่มทุกชนิดที่เริ่มต้นราคา 19 บาท แต่ถ้าอยากจะใส่ไข่มุกเพิ่มก็เพิ่มอีกแก้วละ 5 บาท ซึ่งมีทุกเมนูเครื่องดื่มตั้งแต่ชานม กาแฟ ชาผลไม้ ชาเขียว โกโก้ พวกท็อปปิ้งก็มีให้เลือกหลากหลาย นอกจากไข่มุกแล้วก็ยังมีวุ้น fruit salad วุ้นสตรอเบอรี่ เป็นต้น ถือได้ว่าเป็นอีกแบรนด์ชานมไข่มุกที่เปิดตัวมาได้ประมาณ 2 ปี แต่การตลาดดีเหลือเกิน จนขยายสาขาเพิ่มได้กว่า 50 แห่ง และยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้อีกมากด้วย ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปในปี 2562 ว่าจะขยายสาขาได้มากขึ้นเท่าไหร่ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปหารายละเอียดหรือเข้าไปสอบถามราคาแฟรนไชส์โดยตรงกันได้เลยค่ะ 3. Cha 19เป็นแบรนด์ภายใต้บริษัท Raw Enterprise จำกัด ที่ดำเนินธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหารและของทานเล่น ก่อนจะมาจับธุรกิจเครื่องดื่มที่เน้นให้คนสนใจลงทุนได้โดยไม่ต้องลังเล ด้วยกลยุทธ์สินค้าเครื่องดื่มที่ราคาเริ่มต้น 19 บาท โดยมีเมนูมากมายให้เลือก เช่น ชาเย็น ชาเขียว ชามะนาว โกโก้ กาแฟ นมเย็น เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์สำหรับการเริ่มต้น 29,900 บาท ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์ที่ขยายตัวได้รวดเร็ว ปัจจุบันมีมากกว่า 41 สาขา และมีอัตราการคืนทุนไม่เกิน 3 เดือน โดยผู้ลงทุนจะได้อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขายรวมกว่า 39 รายการ 4. Rin Rin ชานมลึกลับ เรียกได้ว่าเป็นอีกร้านชาลึกลับที่นอกจากจุดขายก็คือราคาเริ่มต้น 19 บาท แต่ที่คนพูดถึงกันมากกว่าก็คือกลยุทธ์การขายที่คนซื้อกับคนขายจะไม่เห็นหน้ากัน วิธีสั่งซื้อสินค้าก็ต้องสั่งผ่านทางโทรศัพท์ที่อยู่หน้าร้าน และสินค้าจะส่งออกมาทางช่องสินค้า ไม่เห็นหน้าคนขายแม้แต่นิดเดียว และด้วยความแปลกอันเป็นเอกลักษณ์นี้จึงทำให้มีคนสนใจมาขอซื้อแฟรนไชส์เป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบัน Rin Rin Bubble Milk Tea มีกว่า 50 สาขา และในปี 2562 ก็ตั้งเป้าการเติบโตที่มากขึ้นอย่างดี ทางแฟรนไชส์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพ และไม่ต้องการเติบโตเร็วจนเกินไป เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ลูกค้าทุกคน 5. Nobicha บริหารงานโดยบริษัทโนบิชากรุ๊ปจำกัด ที่มีการขยายสาขากันอย่างต่อเนื่อง เป็นแฟรนไชส์เครื่องดื่มเพื่อคนยุคใหม่ ที่มุ่งทำเลในย่านของนักเรียนนักศึกษา คนวัยทำงาน และยังเป็นแฟรนไชส์ชาเริ่มต้น 19 บาท และด้วยจุดเด่นของโนบิชาที่ควบคุมคุณภาพสินค้าในราคาที่เหมาะสม และการตลาดที่ทำให้ผู้ลงทุนมีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจได้เร็วกว่าที่คิด 6. Chamook น่าจะเป็นร้านชานมไข่มุกที่ขายง่ายขายดีได้ไม่ยาก ด้วยราคาเพียงแก้วละ 19 บาท แถมให้ลูกค้าตักไข่มุกเองแบบไม่อั้น จนเราเห็นหลายสาขาเลยที่ว่ามีคนต่อคิวซื้อกันไม่ขาดสาย อีกอย่างของชามุกเป็นแฟรนไชส์ที่เข้าร่วมโครงการแฟรนไชส์สร้างอาชีพของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้ง่ายต่อการเข้าถึงของผู้สนใจลงทุน โดยอัตราค่าแฟรนไชส์สำหรับธุรกิจชามุกชุดลงทุนเริ่มที่ 39,999 บาท ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์มาแรงที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก 7. Hand ชามุก มาเปลี่ยนบรรยากาศกับร้านชานมไข่มุกในเชียงใหม่กันบ้าง ความจริงในเชียงใหม่ก็มีร้านชานมไข่มุกแนวอินดี้อยู่ไม่น้อย แต่ในเรื่องของราคาต้องยกให้กับแฮนชามุก ที่มีเมนูราคาเริ่มต้น 19 บาท ถ้าสนใจใส่ไข่มุกก็เพิ่มอีก 5 บาท พิกัดร้านนี้ใกล้ทางขึ้นดอยสุเทพซอย 5 จุดเด่นอีกอย่างก็คือเราสามารถเลือกกดผสมไข่มุกได้เองตามใจชอบ และผสมสีไข่มุกยังไงก็ได้ ทั้งมุกดำน้ำผึ้ง มุกทองคาราเมล มุกชาเขียว หรือมุกขาววานิลา ถือได้ว่าเป็นแดนสวรรค์สำหรับคนชอบไข่มุกอย่างแท้จริง และซึ่งทั้ง 7 ร้านนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เรารวบรวมมาฝากกัน และคาดว่าในตลาดเครื่องดื่มชานมไข่มุกน่าจะมีกลยุทธ์อะไรที่มีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสินค้าแนวนี้ยังมีความต้องการกันอย่างต่อเนื่อง และคู่แข่งก็ยังถือว่ามีมาก แต่ก็ต้องหาจุดขายให้เป็น ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบ และสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ